สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูป๊อปจะมาสอนเด็กๆท่องคำคล้องจอง พยัญชนะไทย อักษรคอควาย เด็กๆลองพูดตามคุณครูป๊อปนะคะ คอควาย อีกรอบนึงค่ะ คอควาย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ คอควายไถนา ข้าวกล้าเขียวฉ่ำ ปลูกข้าวนาดำ ใช้ควายไถนา ควายมีค่านัก ควรจักเมตตา ควายแก่อย่าฆ่า เลี้ยงหญ้าแทนคุณ เด็กๆลองฝึกหัดท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ คอควายไถนา ข้าวกล้าเขียวฉ่ำ ปลูกข้าวนาดำ ใช้ควายไถนา ควายมีค่านัก ควรจักเมตตา ควายแก่อย่าฆ่า เลี้ยงหญ้าแทนคุณ หลังจากเด็กๆท่องคำคล้องจองเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองมาฝึกอ่านกันดูนะคะ คอควายอ่านว่าคอ อีกรอบหนึ่งค่ะ คอควายอ่านว่าคอ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา
เด็กๆลองลากตามหรือฝึกเขียนตัวพยัญชนะคอควายกันดูนะคะ
คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา
เด็กๆรู้จักวิธีการท่องคำคล้องจองและวิธีการเขียนเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนกันนะคะ